กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสู่คู่สู่คน บ่ว่าสิเป็น FC ฝั่งไทย และฝั่งลาวต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงจันทร์ชาแนลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยกลับมาพบมาพ้อกับช่องลุงจันทร์อีกคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ได้มาซอยดำนาซอยพ่อตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ทางนาเพิ่นก็ยังอีกหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วเนาะ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ นาของลุงจันทร์ก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาซอยทางนาของแม่ยายหรือว่านาพ่อตาพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นก็ยังหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยไปเบิ่งไปชมพร้อมๆกันเลย หลกกล้าถ่าอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็สิได้พาพี่น้องไปเบิ่งไปชมกันเนาะ กะกล้าเพิ่นก็เขียวงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดย ตอนนี้ก็มาฮอดจอดถึงท้องนาเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยแล้วพ่อแม่พี่น้อง บ่ในข้าวเพิ่นนะ โอกล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ขออภัย เพราะว่าเขียวกุ้มไปเบิดเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ถือว่างามเนาะ โดย กล้าเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ไปดูใกล้ๆ ชมใกล้ๆเนาะ อันนี้ยังบ่แม่นต้นข้าวเลยพ่อแม่พี่น้อง คือเป็นต้นกล้าอยู่เนาะตอนนี้เนาะ โดย นาเพิ่นก็มีแต่นาไฮ่ใหญ่ๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ทางพุ้นนะ ทางลุ่มพุ้นนะ ก็ยังบ่ทันได้ดำพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าหญ้าเกิดตอนนี้เนาะ ก็ขึ้นว่า โอ้ หญ้านี่ก็ ตอนนี้ก็ลุงจันทร์ก็ได้มาซอยหลกกล้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ทางพ่อน้องมีกลัดเนาะ ก็เลยไถอยู่พู้นทางพู้นแหละพ่อแม่พี่น้อง แคมห้วยพู้นเนาะ โดย ตอนนี้ก่อนเพิ่นสิไขสิคาดแล้วเนาะ เฮาก็หลกกล้าไปหลายๆมัดคือกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยสบายดีเด้อคนหลกกล้า โดยสบายดี โอ้ กล้างามเนาะ กล้าเนาะ
เออ กล้างามอยู่
ปาเต้อ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้าเพิ่นเขียวเขียวเนาะ อันนี้มาดำนาไผ นาตัวเองบ่ หรือว่ามาซอยบ่
มาซอยนาพ่อตู้
โอ้ ซอยนาพ่อตู้
นาพ่อตู้ นาน้องสาว
โอ้ เพิ่นยังบ่แล้วเนาะ
ยังบ่แล้ว
นาตัวเองแล้วแล้วเนาะ
นาตัวเองแล้วแล้ว
โอ้ ไวไวไว
ไปแล้ว นี่ค่ะ
พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มาหลกกล้านาพ่อตาเพิ่นเนาะ ลุงจันทร์ก็ได้ กล้างามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้โห ไปเบิ่งไปชมกันพ่อแม่พี่น้อง มาหลกนำกันเนาะ กล้าพลอยคัก บ่มีหญ้าจักเส้นนะเบิ่งเนาะ
บ่ บ่มีอ่ะ
ตอนนี้ก็บ่มีหญ้าเลยพ่อแม่พี่น้องเนาะ
มีก็บ่หลาย มี
ก็สะดวกสบายลกกล้ามันเนาะ
น้ำเส้นน้ำใด มีหญ้ามีก็บ่หลาย
เพื่อเขาคาดไถแล้วให้นั่น เฮาสิบ่ได้ว่า 50 มัดเนาะ สองคนเนาะ
ลกไม้ก็ได้ ลกข้าก็ได้
ข้าอยากได้หลายอีกพุ่นล่ะ
ลกข้าก็ได้ ลกไม้ก็ได้ นอนบ่น้องคนนั้น
บ่ เพิ่นก็ดิ้นนำหมู่เซลอยู่ บ่ได้นอนเนาะ ให้พี่น้องไอ้กล้าเนาะ ลกแต่ละทีก็เต็มกำเทื่อละบาทโลด พ่อแม่พี่น้อง บ่ต้องหลายรอบอยู่เนาะ
สบายแล้ว
ลกง่ายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กล้างามอีหลีกล้าไง เขียวซ้ำ ก็บ่ได้ขาดบ่ได้หยังเนาะ ก็มันขึ้นเป็นปกติของกล้าเนาะ ฮากโคนก็ขึ้นเบิด ก็ลกง่ายดี
นี่คักนะ
อันนี้ให้งามอันนี้นะ นี่ เต้ย กล้านาหวานงาม แต่สิบ่งามส่ำนี้ปานใดเนาะ
บ่ซ้ำบ่ได้
บ่ซ้ำปานใด อันนี้งามกว่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าอันนี้ก็หว่านพร้อมๆ กันกับของเฮา แต่ของเฮาดำไปแล้วบ่แล้วก็เลยงามบ่ทันส่ำนี้เนาะ มันก็สิงามอยู่ ก็สิบ่ส่ำนี้พ่อแม่พี่น้อง
มันบ่ใหญ่เด้ เฮาดำก่อน
กว่าเนาะ
บ่ได้ปล่อยมันใหญ่เนาะ
โดย ตอนนี้ก็ข้าวงามเนาะ ทางนาเอาไป นะ ข้าวก็งามตัวนี้แล้ว ตัวนี้กล้างาม ถ้าว่าสิไปลกกล้าจ้าง หรือว่าสิไปเหมาก็สิกล้าเหมานำเขาอยู่ดอก มันกล้างามเด้จ้ะเนาะ งามพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ ตอนนี้ก็สิมาซอยเนาะ พุ่นน่ะ เพิ่นคาดแต่บ่น่ะยังอยู่เนาะ เพิ่นได้คาด
ไทยเนี่ย ไม่ไทย
เมื่อยอีสานลูกไก่
เมื่อยกับใครอยู่มันอันนั้นเนาะ
ชื่นใจดิ
เมื่อยมันเป็นแต่ปวด
ตอนนี้ก็แดดกำลังอบอู้พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะ กำลังเที่ยงอยู่พอดี เมื่อยก็มีกำลังใจอยู่พ่อแม่พี่น้องเลย เพราะว่าชื่นใจเนาะ กล้างามคัก
เราไปลกรับจ้างเขาม่วนเอาม่วนเอาได้
นี่เนาะ แม่ ถ้าแม่วันคำอยากมาลกกล้ามาเด้อ กล้างามเด้อนี่ล่ะ แม่วันคำอยู่ฝั่งไทยเนาะ ทาง FC ไทยของเฮาเนาะ ที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์โดยตลอดนะ ถ้าอยากจะมาเที่ยวเนาะก็มาได้เนาะ พ่อแม่พี่น้อง กล้างามหลายมื้อนี้
ลูกตัวน้อยเดียว
กล้างามหลายแม่วันคำเอ้ย ได้เข้าเวรบ่เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้สิเป็นวันศุกร์เนาะมื้อนี้ ก็สิบ่แม่นวันพักราชการดอกเนาะ
มันศุกร์บ่
วันศุกร์พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ แม่วันคำก็ยังเข้าเวรอีกคือเก่าเนาะมื้อนี้เนาะ โดย
เฮ้ย ตัวนี้บองนี่มันอยากเตี้ย
เตี้ยก็เว้นไปเอาบ่อนสูงเนาะ ตัวนี้มันเตี้ย ก็สิเว้นไปเอาที่บ่อนงามๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตัว โอ้ กล้านี่งามหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอเคพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนำกันเด้อตอนนี้กับป้าเดชกำลังฮ้อนอยู่พ่อแม่พี่น้องอะเนาะ หรือว่าเลดฝนหรือว่าจังใดเนาะ คือว่าแดดกระดอกกระเดี้ยมื้อนี้เนาะ
แดดได้ไหม
โดยแดดปิดปกติมื้อนี้เนาะ
นี่
สงสัยฝนสิตกมั้งยามมื้อแดงอยู่เนาะ
นี่ตกตอนบ่ายนี่แหละ
โดย ตกตอนบ่ายใครอยู่สิได้แข่งแหน่แข่งฝนแหน่จักบาท ฮะลูกก้ากันต่อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อยก็ต้องทนนะ
ชาวนาแล้ว
ชีวิตชาวนาพ่อแม่พี่น้องเลย หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดินพ่อแม่พี่น้องเนาะชีวิตของเฮาเนาะ เด้อ งามพ่อแม่พี่น้องไอ้ก้าเนาะ
นั่น
งาม เส้นใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มึงไง เป็นบักใหญ่บักใหญ่กล้าเพิ่น อ้าวฝากมัดหน่อยเด้อ ฟ้าเฮาก็ได้หลายมัดพอสมควรเนาะ ตอนนี้ก็ ร้อยเพิ่นคาดไทยแล้วเรียบร้อยเนาะก็สิได้นับมัดก้าพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะก็ไปลุ้นกันเลยว่าสองคนลกได้จักมัดเนาะ ตั้งแต่เช้ามานี่เนาะ
ไม่เช่าปันไดหากระดก
หากะลกบ่
เออ
คือว่ามีเช้าตึกสิดอก
เช่าปันไดหากระดกต้ม ค่ะก็มาแต่บ้านเนาะ
โดย เอาลกได้หลายๆแล้วลำนานี่สิพาไป เที่ยวสิพาไปเที่ยวตลาด
ตลาดแดงกันเลย
<laughs> ตลาดเลขนะเนาะ สิพาไปเที่ยวตลาดสิพาไป
มันตลาดโลก
หากินนั่น หากินข้าวปุ้นพ่อแม่พี่น้องเลย ปลาแมงดาพ่อแม่พี่น้องแมงดาน้อยเนาะนี่น่ะ แม่นบ่
อืม
บ่แม่นอยู่พ่อแม่พี่น้องแมงดาน้อยเนาะ เจ้า ก้างามแท้เฮ้ย ม่วนเนาะรถนี่ ถ้าว่าเป็นผู้ลกไวได้หลายกว่านี้ได้ อันนี้เฮาก็สิเป็นคนลกก้าบ่ไวปานใดเนาะ แต่เฮาก็ยังได้ส่ำนี้ งามงามงามพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ปิดห้องยัง
ฮะ
ก้าเขียวคักเด้ ตะกร้ากะตาบักใหญ่พ่อแม่พี่น้อง
นาเพิ่นกว้างเนาะ เป็นตาใหญ่ นาเพิ่นกว้าง
เออ นาเพิ่นกว้างพ่อแม่พี่น้อง ตะกร้ากะตาใหญ่ ก้ากะงามเนาะ โอ้โห ถ้าไปเห็นไผก็อย่าปวดอยากลกไปก้าแบบนี้ งามหลาย
โอ้ย แมวบ่เคยก้ม มันจะมีแต่นั่ง มีแต่นั่ง เอา กินโป๊ะเดี๋ยวอีกเจ็บแมว
โอเค พ่อแม่พี่น้องเนาะ ตอนนี้เฮาก็ลกก้าเพิ่นคาดไถแล้วเรียบร้อยเนาะ ก็สิไปตรวจสอบมัดก้าเนาะ ว่าได้จักมัดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดย
ได้แล้ว
แล้วแล้ว ไปลำนะเนาะมื้อนี้เนาะ
เออ
โอ้ ตัวสินับเบิ่งก้าก่อนเด้อว่าได้จักมัดเด้อ
นับดูเด้อ
โอ้ นับตอนที่ว่าเฮาลกเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย 2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ โดยทางเฮาทางลุงจันทร์เนาะ กับแม่น้องคนหน้าก็ลกก็ซอยกันแป๊บเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าไล่ 20 มัดว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ ก็หากะลกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นคาดไถให้น้อยเนาะ ก็ยังบ่ทัน ได้เร็วเนาะ ก็นับมัดก้าก่อน ตอนนี้ก็เลยเช็คมัดก้าพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าได้จักมัดเนาะ โดยเช็คแล้วเป็นที่เรียบร้อยพ่อแม่พี่น้อง ได้ 20 มัดเนาะ โดย ป้า ก้านี่ก็ถือว่าลกง่ายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็แล่นแป๊บเดียวเนาะ ก็ได้ 20 มัดเลย โดยถ้าผู้ใดลกไวเนาะ หรือว่าผู้ที่นักรับจ้างเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็สิไวกว่านี้พ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าลุงจันทร์นี่ก็ลกก้าบ่ไวปานใดเนาะ โดย จังซั่นบุญขอบคุณเนาะพ่อแม่พี่น้องทาง FC เด้อ พ่อแม่พี่น้องที่ติดตามชมช่องลุงจันทร์มาโดยตลอดนะ คลิปลุงจันทร์ก็จะได้จบลงเพียงเท่านี้ พ่อแม่พี่น้อง มีคลิปหน้าอีกต่อๆไปให้พ่อแม่พี่น้องได้รับชม กะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อ กล่าวคำว่าสบายดี